สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเรามาเช็คดวงนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ มาเช็คดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการเงินนะคะสำหรับชาวเมษนั้นคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะ และดาวพระศุกร์เนี่ยก่อนหน้านี้ทำการโคจรถอยหลังนะคะ มาที่ราศีธนูแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ นั่นก็คือช่วงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณได้โคจรขยับเดินหน้านะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเข้ามา โอกาสทางการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะเกิดปรากฏการณ์ส่องแสงสว่างที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย มีกำลังมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวสำหรับดาวพระศุกร์นะคะ มีปัญญาคุณจะมีความสามารถ คุณจะมีความคิดในการหาเงิน มีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินสำนักงานออฟฟิศหรือว่าเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยของคุณนะคะ ซึ่งการจัดการตรงนี้อาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินใช้ทอง อาจจะมีเรื่องของเอกสารเข้ามาแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายๆคนได้ตกแต่งบ้าน หลายๆคนได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้ามาในบ้าน ถือว่าโอเคเลยนะ มันจะเป็นไปในลักษณะที่คุณพึงพอใจค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังได้โคจรร่วมกันกับดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ซึ่งทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษก่อเกิดลาภผลที่ดีทางการเงิน เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมเงินประกันต่างๆนานาที่มันเคยค้างคาคาราคาซังหรือมันอาจจะเคยเกิดปัญหามาก่อนคุณก็จะได้เคลียร์ได้สะสางในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีเมษจะมีความทะเยอทะยานมีเป้าหมายทางการเงินมากยิ่งขึ้นคุณจะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะแต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายคุณก็ยังถือว่ามากอยู่นะคะมีเกณฑ์จ่ายไปกับการเดินทางค่ะมีเกณฑ์จ่ายไปกับคนรักคู่รักมีเกณฑ์จ่ายไปกับบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยอย่างที่สมัยบอกไปและไม่พอเท่านั้นยังจ่ายไปกับงานสังคมต่างๆมีเกณฑ์จ่ายไปกับบุตรหลานมีเกณฑ์จ่ายไปกับคดีความค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีนะคะแต่ข่าวดีของคุณนั่นก็คือคุณจะมีรายได้เพียงพอต่อรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นค่ะและเมื่อคุณจะจ่ายอะไรมักจะมีรายได้เข้ามาฟลุกๆทำให้คุณต้องจ่ายเอ่อทำให้คุณได้จ่ายทันเวลาพอดีมันจะเป็นลักษณะนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้ของสวยงามเข้ามาครอบครองค่ะอาจจะเป็นของใหม่หรืออาจจะเป็นของกินก็ได้ได้ลาภปากได้ทานอาหารได้ทานอาหารอร่อยได้ไปในสถานที่ที่สวยงามมีน้ำมีต้นไม้ประมาณนี้ค่ะทำให้จิตใจคุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะคะต่อมาค่ะเรามาพิจารณากันที่เรื่องการงานกันบ้างนะคะสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้พัฒนาได้ต่อยอดได้เพิ่มทักษะได้เพิ่มความสามารถของตัวเองไม่มากก็น้อยด้านใดด้านหนึ่งของคุณนะคะถือว่าโอเคเลยบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการเปิดกว้างทางความทางความคิดก็ได้นะคะจากเดิมคุณไม่เคยคิดแบบนี้เลยแต่พอได้มาคุยกับกูรูหรือผู้ใหญ่ท่านใดท่านหนึ่งทำให้คุณได้เปิดโลกกว้างทางความคิดมากยิ่งขึ้นค่ะคุณจะมีมิตรสหายคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะคอยเกื้อหนุนสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีคุณเดือดร้อนเรื่องใดเขาก็จะให้การตอบรับคุณมาอย่างดีค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่ป้อนงานให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการป้อนงานโดยตรงหรือทางอ้อมเขาอาจจะให้การสนับสนุนคุณอยู่ห่างๆเขาอาจจะให้การสนับสนุนคุณอยู่ลับๆหรือเขาอาจจะให้การสนับสนุนคุณตรงๆเลยก็เป็นไปได้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนั่นก็คือระมัดระวังการมีปากเสียงกับบริวารกับลูกน้องหรือคนที่ทำงานค่ะใครที่เป็นเจ้านายหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้า ที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ก็ต้องรอบคอบเรื่องนี้ให้ดีนะคะ อาจจะมีลูกน้องบริวารโต้เถียงขัดแย้ง หรือทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณบ้างในบางครั้งนะคะชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคู่กรณีหรือคดีความค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเดินทางไปไหนมาไหน คุณจะขับรถขับรา ก็ต้องเอ่อเช็ครถเช็คราให้ดี ต้องมีสติมีสมาธิในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีคู่กรณีเกิดขึ้นได้ค่ะ รวมถึงการงานของคุณนะคะ ท่านใดที่มีไอเดียมีความคิดอะไรเจ๋งๆ อะไรเด่นๆออกมาเนี่ย ให้เก็บไว้ก่อนนะ หรือถ้าคุณอยากจะเสนอก็คือไปเสนอที่หัวหน้างานได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่าให้คนอื่นฟังมากมาย เปิดเผยโปรเจกต์ เปิดเผยความคิดไอเดียของคุณ ให้คนรอบข้างฟังมากมาย อาจจะถูกก๊อปปี้ผลงาน อาจจะถูกลอกผลงาน หรืออาจจะถูกตัดหน้างานบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจคนอื่นนะ เก็บไว้เป็นความลับสักนิดหนึ่งก็ดีค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จัดการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อใบอนุญาต การขอใบอนุญาต การเซ็นค้ำประกันต่างๆ นานานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างรอบคอบเท่านั้นนะ อ่านแล้วอ่านอีก ไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกจะดีที่สุดค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ยังโสดนะ มีเสน่ห์เนื้อหอมเลยทีเดียวค่ะ และไม่พอเฉพาะคนโสดนะคะ คนมีคู่ก็ยังถือว่าเนื้อหอมค่ะ แฟนของคุณจะเอาอกเอาใจมากยิ่งขึ้น หรือเขาอาจจะติดคุณมากยิ่งขึ้น ไม่อยากห่างจากคุณอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ส่วนใครที่ยังโสดนะ ดึงดูดผู้คนที่พบเห็นได้ดีเลยค่ะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังช่องปาก ช่องฟัน ระมัดระวังเป็นร้อนใน ปวดเหงือก ปวดฟันประมาณนี้นะ รวมถึงช่องท้องด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลำไส้กระเพาะอะค่ะ ท้องผูกท้องเสีย ปวดท้อง ปวดกระเพาะอาหารเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ต้องรอบคอบและระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารให้ดีด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ